ในวัยเด็กเนี่ยนะคะ เด็กที่เติบโตเนี่ยตามพัฒนาการของรอบ เจ็ด ปีตามหลักของแนวมนุษยปรัชญาเนี่ยเด็กก็จะมีการเลียนแบบพ่อแม่เนาะมีพลังชีวิตที่เขาได้มาจากพ่อแม่ แต่พอช่วง เจ็ด ปีเนี่ยโดยเฉลี่ยเนาะ ฟันแท้ซี่แรกของเขาจะขึ้นมา มันก็จะมีฟันน้ำนมที่หลุดออกมา ลองสังเกตสิคะตรงเนี้ยไม่ว่าพ่อแม่อาจจะทำอะไรบางอย่าง ให้ทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ มันก็จะไม่ได้หลุดนะ แต่ต้องเป็นตัวของเขาเองที่มีพลังชีวิตตรงนี้เนี่ยทำให้มันหลุดออก การที่พลังชีวิตของเด็กเนี่ยแข็งแรงมากพอที่ทำให้ฟันน้ำนมซี่นี้หลุดได้ด้วยตัวของเขาเองเนี่ยมันไม่ใช่แค่กายภาพเนาะมันเป็นการที่แสดงถึงพลังข้างในของตัวเด็กเนี่ยค่ะว่าเขาเป็นอิสระจากพ่อแม่แล้วเนาะที่เขาได้ รับมาจากพ่อแม่เนี่ยตอนนี้เขาเริ่มจะเป็นตัวของเขาเองและเขาจะมีอิสระทางความคิด มันจะเป็นขั้นตอนต่อไปเหมือนจากเดิมเนี่ย พลังชีวิตศูนย์ถึงเจ็ดเนี่ยสร้างรากฐานเหมือนเราลงเสาเข็มเนาะร่างกายที่แข็งแรง ตอนนี้มันจะเป็นพัฒนาการขั้นต่อไปแล้วเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึก เป็นเรื่องของดวงจิตละค่ะ ตอนนี้จะเป็นตัวของเขาเอง บทบาทของพ่อแม่เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ผู้ดูแลในด้านกายภาพเท่านั้น แต่เป็นผู้สนับสนุนให้ลูกเนี่ยเติบโตภายใน มีความมั่นคง แล้วก็เรียนรู้กับพลังชีวิตของตัวลูกเองไปด้วยกันนะคะ